มันจะมีอันช่วงนี้สองเหรอ ช่วงของตัวกับช่วงมัน
สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตให้ดูนะครับผม สำหรับงาน ที่สั่งนะครับก็ ดูให้ดูรูปแต่แบบตัดไม้นะครับผม ส่งไม้ไม้ลักนะครับ3คอนแทค พิณต่างๆนะครับ สำหรับลูกค้านี่ก็รอนะครับผมสั่งมานะครับทยอยจัดส่งให้นะครับ และทยอยจัดทำให้นะครับผมครับ บรรยากาศ อัปเดต แล้วก็อัปเดตพิณโป่งไฟฟ้านะครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ นี่พิณบ้านท่าเรือนะครับ นี่โป่งไฟฟ้าไม้ขี้เหล็กครับ ครับ นี่ เล่นได้2ระบบนะครับ สองกันเป็ดนะครับไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่ พญานาค ไฟฟ้านะครับ นี่ ใครต้องการด่วนก็ตัวสอบถามนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับ สวยเลยครับบรรยากาศนะครับตากข้าวด้วยพิณสวยๆนะครับเสร็จใหม่ๆนะครับ หมอพญานาคถอนหัวได้นะครับ ไม้ขี้เหล็ก ไฟฟ้าเล่นได้2ระบบนะครับ หรือตัวที่2ครับผมนี้จะเป็น ไม้ลักครับผม เหมือนที่ตัดไปนะครับผมนี่เสียขายดีไม้ลักครับผมนี่ ชอบไม้ลักก็ แล้วแต่ชอบครับผมไม้ลักจะเป็นเนื้อสีแดงนะครับนี่ครับเนื้อแดงผสมหมอกขาวด้วยแล้วแต่รูปลักษณ์ไม้นะครับ นี่ โป่งไฟฟ้าไม้ลักสวยๆนะครับ โป่งไฟฟ้าเล่นได้2ระบบนะครับ สวยมากนะครับ ชอบไม้ลักนะครับ สนใจก็โทรด่วนเลยครับผม โทรด่วนสอบถามนะครับผมตัวนี้พร้อมส่งนะครับ โป่งไฟฟ้าสวยๆนะครับผม สุดยอด นะครับ ไม้ท่อนเดียว ไม้ลักหรือไม้น้ำเกี้ยงนะครับผม สวย ดูตัวที่3ครับหรือลูกค้าชอบไม้ ขนุนนะครับไม้ขนุนจะมีสีขาวนะสีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับเหลืองครับ นี่หยดน้ำกลมหยดน้ำปลายแหลมนะครับโป่งไฟฟ้าเล่น2ระบบนะครับ เด็กได้เลยครับผม ทำแบบสามรูปนะครับสวยๆนะครับโป่งไฟฟ้าเล่นได้2ระบบนะครับ รับรองว่าสวยมากนะครับพิณมาท่าเรือนะครับ นี่ โป่งไฟฟ้า ไม้ขนุนนะครับ สวยไม้ท่อนเดียวนะครับ ชอบไม้ขนุน โทรสอบถามมานะครับ ID ไลน์เบอร์นี้เลยครับผม สนใจก็ให้ไวแล้วนะครับผมสวยมาก นะครับ พิณบ้านท่าเรือครับผม อัปเดตให้ดูนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งก็ กำลังทำให้ครับผม บรรยากาศพิณสวยๆนะครับไม้ขนุนครับ